เสร็จแล้วค่อยแทนค่าหน่วยมันออกมาเป็นกิโลกรัม นะครับอันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับอ่ะถัดมา ได้ความสัมพันธ์ของความหนาแน่น มวลและปริมาตรแล้วนะครับถัดมาก็จะเป็น นะครับ ความสัมพันธ์ของ specific weight นะครับอันนี้ แปลจากข้างหลังมาข้างหน้า weight คือน้ำหนัก specific คือจำเพาะหรือเฉพาะเจาะจง ก็คือ specific weight จะเรียกว่าน้ำหนักจำเพาะ คืออะไรหรือนิยามหาได้ยังไง นะครับ น้ำหนักจำเพาะ หาได้จากน้ำหนัก ต่อ ขอเขียนสั้นๆแล้วกันนะครับต่อปริมาตร สูตร หรือว่าสัญลักษณ์ของ specific weight เขาใช้ตัวนี้นะครับตัวแกมมา ภาษาอังกฤษเขียนอย่างนี้ G A M M A แกมมา นะเพราะฉะนั้นถ้าเขียนสูตรจากนิยามข้างบนแกมมา เท่ากับ น้ำหนักคือ W หารด้วย V นะครับ หน่วยถ้ายังไม่รู้ไม่เป็นไรแต่เรารู้ว่าน้ำหนักเมื่อกี้เราพูดแล้วใช่ไหมน้ำหนักหน่วยคือ หน่วยเดียวกันกับแรง นะครับ นิวตันหรือปอนด์ หน่วยเดียวกัน ปริมาตรเราทำมา ข้อนี้ข้อที่2ละปริมาตรก็คือ นะครับลูกบาศก์เมตรหรือว่าลูกบาศก์ฟุตเพราะฉะนั้น ไอตัวแกมมาหรือน้ำหนักจำเพาะเนี่ย หน่วยของมันก็คือ นิวตันต่อ ลูกบาศก์เมตรหรือปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุต เดี๋ยว จะมีใน ท้ายตารางให้ดู ซึ่งในตารางมันจะมีเขียนอยู่2แบบ เวลาเราไปเปิดค่าดู ถ้าตัวเลขเยอะๆเขาจะนิยมใช้แบบนี้ครับเขาจะใช้คำอุปสรรคเมื่อกี้ เป็นกิโล นะครับสมมุตินะ เขาถ้าไปเปิดตารางมันจะเขียนเป็นกิโลครับนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร ก็คือมันค่ามันเยอะยกตัวอย่างเช่นนะครับ 9,810 นิวตันต่อลูกบาศก์เมตร เขาจะเขียนก็คือ 9.81 กิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรแค่นี้ มันก็จะสั้นลงนะครับเดี๋ยวตารางมันจะมีอยู่สองแบบนะครับท้ายเล่มท้ายบทที่ส่งไปให้นั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่งคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งหรืออีกหัวข้อหนึ่งนะครับ specific gravity gravity ก็แปลว่านะครับเกี่ยวข้องกับโน้มถ่วงหรือแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับ แปลตรงนี้ก็จะได้ว่าความถ่วงจำเพาะ สัญลักษณ์ใช้ตัว SG ก็เขาใช้ตัวย่อตัวนี้ครับ specific gravity SG นะครับ SG เท่ากับหาได้จาก 2 ตัวแปร ตัวแปรแรกคือ เป็นอัตราส่วนของแกมมาหรือว่าไอตัวน้ำหนักจำเพาะนะครับเป็นตัวน้ำหนักจำเพาะของไหลนั้นๆ ของไหลเราพูดมาแล้วนะต้นคาบจำได้ไหมน้ำน้ำมัน น้ำมันพืช น้ำผึ้ง น้ำมันหล่อลื่นนะครับ แอลกอฮอล์น้ำมันเบนซิน อากาศก็ได้ หารด้วยแกมมาของ water หรือว่า W นะครับ ที่ 4 องศาเซลเซียสนี่คือตัวมาตรฐาน เดี๋ยวต้องจำนะครับ อีกอันนึงเท่ากับ rho ก็คือความหนาแน่นของของไหลนั้นๆนะครับ หารด้วย ความหนาแน่นของน้ำที่ 4 องศาเซลเซียส สังเกตดู มันจะเป็น ratio นะครับ of rho of water at 4 degree Celsius แล้วก็เป็นแกมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอัตราส่วน SG ไม่มีหน่วยนะ เป็นตัวเลขโดดๆขึ้นมานะครับอ่ะคราวนี้อันนี้จดแล้วก็จำหาที่จดไว้ เพราะได้ใช้งานนะครับตัวนี้ มี2หน่วย SI กับ US โลของน้ำที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียสนะครับเดี๋ยวไปเปิดตารางให้ดูอีกทีหนึ่งมีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นะครับหรือ ถ้าในหน่วย US ก็คือ 1.94 สลัก นะครับต่อ ลูกบาศก์ฟุต นี่จดไว้เลยแล้วก็ดอกจันไว้แล้วก็พยายามจำไว้ ปกติเราก็ใช้ไอตัว SI แหละคือ 1,000 คือค่าโลน้ำ นะครับ ส่วนแกมมาหรือน้ำหนักจำเพาะเนี่ย มีค่าเท่ากับ 9.81 นะครับกิโลนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร กิโลไม่ใช่หน่วยเป็นคำอุปสรรคก็คือ 1,000 นั่นเองนะครับ หรือมีค่าเท่ากับ 62.4 ปอนด์ต่อลูกบาศก์ฟุตนะครับ จำไว้4อันเนี้ย เดี๋ยวได้ใช้งานนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ทำด้วยนะครับ ให้เวลา memory ก่อนนะครับให้เวลาจดบันทึกก่อน วิธีการคือถ้าสมมุติเราอยากหาค่า ความถ่วงจำเพาะของไหลนั้นๆนะครับหรือตัว SG ของไหลนั้นๆ ถ้าเรารู้ค่า นะครับ โลหรือแกมมา ของไหลนั้นๆเราก็แทนค่าลงได้เลย ตั้ง หารด้วย โลหรือแกมมาของน้ำ ขึ้นอยู่กับหน่วยนะหน่วย SI ก็ใช้ตัวนี้นะครับชุดด้านซ้ายมือถ้าเป็นหน่วย US ล่ะก็ใช้ด้านขวามือตรงนี้นะครับ แทนค่าลงไป อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะมาดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวสวิตช์กลับมาหน้าตัวอย่างนะครับ อันนี้เคลียร์แล้วนะ เดี๋ยวให้อีกแป๊บหนึ่งก็เผื่อกำลัง จดอยู่นะครับให้อีก1 นาทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะครับ ว่า แล้วเราจะหา ค่า SG ได้ไงหรือว่า ถ้าบอก SG มาเราจะหาค่าแกมมาหรือค่าโลของไหลนั้นๆได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวสวิตช์กลับมาเป็น หน้านี้นะครับ อ่ะเป็นความสัมพันธ์ของ3ตัวนี้ นะครับ ตัวอย่าง3เอาตรงตัวก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาที่มันย้ายข้างนะครับ กำหนด โลของ ออย มา800กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ แกมมาออย เท่ากับ เห็นนะแป๊บหนึ่ง ตุ๊ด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  จงหาค่า Hg อันหนึ่ง มันต้องแยกหาโทษ เอาทีละตัวก่อน เพราะมันสัมพันธ์กัน เบื้องต้นทำไงก็ เขียนสูตรก่อนเลยนะครับวิธีทำ จาก SG ตรงนี้เราก็จะเขียนเป็น SG oil ละเพราะว่าเราจะหาค่า SG ของ oil หรือน้ำมันเท่ากับ rho oil หารด้วยโลของน้ำ ที่ 4 องศาเซลเซียส ขึ้นสูตรมาก่อน ก็แทนค่าได้เลย ว่าตรงนี้คือตรงมาตรงไปไม่ต้องย้ายข้างนะครับแทนค่าแล้วก็กดออกมาเลยดังนั้น SG oil เท่ากับ โลของ oil ก็คือโจทย์กำหนดมาแล้วนะครับคือ800กิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรหารด้วย โลของน้ำเมื่อกี้ให้จดไปละเหลือบดูของตัวเองเลยนะครับ 1,000 นะครับกิโลกรัม หารออกมาได้ หน่วยตัดกันเห็นไหมครับ หน่วยเหมือนกันตัดกันได้ 0.8 ไม่มีหน่วยนะครับ เป็นค่าเฉยๆ โอเค ถ้าได้ตรงนี้เสร็จแล้ว ถ้าเกิดโจทย์เขากำหนดมาอย่างนี้ต่อนะครับ และ หา แกมมาของออย อันนี้หาได้ หา SG ก่อน แล้วเอา SG ไปแทนในสูตร ที่ หาความสัมพันธ์ของแกมมาเดี๋ยวพาทำอีกทีหนึ่ง เบื้องต้น SG ได้ 0.8 คราวนี้ หา แกมมาออย จากสูตรนี้นะครับ SG oil เท่ากับ โลเอ้ยโทษทีแกมมาออยหารด้วย แกมมาของน้ำที่ 4 องศาเซลเซียสจากสูตรนี้ แต่คราวนี้ มันไม่ใช่แทนค่าแล้วตอบเลย เรายังไม่ได้ตัวแปรที่ต้องการอยู่ซ้ายมือของสมการหรือของ